นะครับ ก็เป็นนิมิตหมายอันดียิ่งเป็นบ้านที่ชุ่มฉ่ำและร่มรื่นนะครับ
ยังครับ
เดี๋ยวพี่แล้วผมไม่ต้องสีเอามาเดี๋ยวนะตรวจสอบก่อน
นี่ตัวทานออกได้เกิดเมื่อกี้
เออน่าจะได้ ถ้าสีขาวกับสีตัดกันเลยปะเนี่ย เอาเนี่ยกับสีดำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับโอ้ยวันนี้มาเยี่ยมเยียนเน้อถึงทินนะครับ
โอ
ถาม
มามาเกิดเบื้องบ้าน
ความสารทุกข์สุขดิบเนาะ
บ้านหัวหน้าเพิ่นได้เนี่ย
ครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมบ้านน็อคดาวน์ของหัวหน้าอ๊อดนะครับ หัวหน้าของพวกเฮานะครับ เพิ่นก็ได้บ้านน็อคดาวน์มาใหม่เนาะก็ได้แต่ข่าวก็ได้แต่ทราบข่าวมา ก็เลยมามีโอกาสได้มาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นเนาะครับเนาะเดี๋ยวอันนี้ ก่อนเฮาสิเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะเฮาก็ทักทายกับเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอาเป็นจังไหนเนาะครับเนาะบ้านน็อคดาวน์มาฮอดแต่มื้อใดครับ
เอ่อ โอ้มื้อนี้ ได้มาเมื่อวานนี้เพิ่มแต่ว่างมื้อนี้ก็ต่อไฟเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ระบบน้ำครับก็เดี๋ยวไปไปส่งข้างในมือ
ครับครับ เป็นอย่างไรเนาะบ้านเพิ่นงามครับขนาด
อ่าข้างใน้
โอ ห้องข้างในก็ดูกว้างขวางครับสวยงาม มาเบิ่งเลยครับพี่น้องห้องนี้ก็เป็นห้องล้างจาน ห้องนี้สิเป็นห้องน้ำโอ้ยห้องน้ำก็โกขนาดครับพี่น้องครับ เบิ่งเด้อครับ สุขภัณฑ์ด้านในห้องน้ำเพิ่นโอ้มีอ่าครบครับมีพัดลมดูดอากาศเนาะ มีหน้าต่างมีเอ่อ เครื่องทำน้ำอุ่น ครบพร้อมทุกอย่างนะครับ
มีมียังเบิ้ลเคเบิล
มีแอร์มีหยังนำเนาะโอ้ด้านหลังนี่ประตูหลังนี่เนาะครับเนาะโอ้ประตูหลังอ่ะด้านหลังก็เป็นนั่นฟาร์มแพะตัวนั้นได้ยินแต่เสียง แพะฮ้อง โอ้มีต้นยูคาลิปตัสเป็นรั้วแนว
เป็นอันบังบังแดดบังฝนล่ะ
ด้านหลังบ้านนะครับ พี่น้องครับ บังแดดบังฝนตอนเช้าก็สิบังแดดได้เนาะครับเนาะ
นี่นี่หัวหน้าหัวหน้าห้องเก็บเสื้อผ้า
เออ โอ้ในห้องเก็บเสื้อผ้าโอ้ใส่อันนี้พื้นที่ให้สมประโยชน์ครับ
ครับหัวหน้า
ครับ นี่กับเพื่อนเขียนเท่าเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมยาม
เดี๋ยวมาเยี่ยมมัวแหละครับวันนี้ครับ
มาเยี่ยมหมู่มาเจอกันโดยบ่ได้นัดหมายเนาะครับเนาะโอ้ย
โดนโดนโดนเธอหนึ่ง เพื่อสิมีเวลาพอกันนี่สิละ
เคยมาพ้อกันแต่อยู่โรงเรียนอนุบาลศรีเกษมาหาลูกพ้อกันบ่ได้พ้อกันแบบนี้จักเทื่อเนาะ
ผมยังไม่มีลูกเด้
แม่นบ่
ผมมีแต่หลาน
โอ้ โสดเด้อครับนี่ผู้สาวท่านใดมาก็เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอข้างล่างเด้อครับพี่น้องครับ
ไปไปเบิ่งดาดฟ้าเทิง
อ่ามามาบันไดดาดฟ้า
ๆอ่า
โอ
ขึ้นเล้ยขึ้นเลย
เอาเอาเอาให้ให้ไอ้ไก่นำทางก่อนครับ เป็นจังไดเนาะบันไดดาดฟ้าเพิ่น
เดี๋ยวพาไปเลย
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านจัดการไป
มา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 
อ่ะไปเจ้าของบ้านมาชมบ้านเบิ้ง
อ่าลองตามเพิ่นขึ้นไปเด้อครับ เด้อโอ้ดาดฟ้าเพิ่นมีฮอดดาดฟ้าเด้อครับพี่น้องเป็นจังไดเนาะย่างก็ระวังในเด้อครับ ถ้าสิเมาถ้าสิเหี่ยวนี่อย่ามาหาเหี่ยวถึงดาดฟ้าเด้อมันสิบ่ดีเด้อครับบ้านเพิ่นสิผุ
อันนี้ของไทย้
โอ
โต๊ะเก้าอี้มานั่งชุดหนึ่งอันนี้ก็
อื
ไว้กินกาแฟกินข้าว
ม โอ้นี่นี่แนมไม่เห็นถนนเขาเอิ้นถนนหยังครับ
ถนนศรีสะเกษ
ของฉัน
ขุขันธ์
โอ้
ศรีสะเกษขุขันธ์
ถนนศรีสะเกษภูขัน
โอ้ แข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่ครับแข็งแรงอยู่
กมยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรยี่สิบเอ็ด
โอ้มีฮอดร้านนันทวีกิจเนาะครับมีฮอดเนื้อย่างโอ้หลายๆอย่างในนั้นแนมเบิ่งครับปาโต
เออมีร้านเจียว
บ่ธรรมดาเลยครับติดถนนนี่ มูลค่าประเมินของที่ดินประมาณ นี่ครับเบิ่งเจ้าของบ้านเพิ่นก็คือความภาคภูมิใจของเพิ่นเด้อครับเด้อ
<laughs> ก็บ้านบ้านน้องนำนั่นละบ้าน
บ้านงาม
สามคนออกนำกัน
อืม
บ่แม่นสิว่าของเจ้าของมันก็บ่แม่น
เดี๋ยวจะไปสิมาพักกันบ่
แต่ว่าบ้าน บ้านสร้างให้พ่อแม่มานอนเล่นพักผ่อนกลางวัน แต่ว่า น้องผู้ละคนออกรวมกันสามคนหารกัน แต่ว่าเจ้าของเป็นคนต้นคิดนั่นนะ
เป็นผู้ริเริ่มว่าซั่นเนาะครับ
อ่าเป็นผู้ริเริ่ม
อืม
อ่าเป็นผู้ดูแล
หมายความว่าคันแม่นเพิ่นนั่นออกมาหดน้ำหญ้ามาหดต้นไม้เนาะ
เออผู้ใดก็มีกุญแจแม่นแม่นเข้าห้องน้ำห้องท่า
ค่ำมาเที่ยงมาหรือว่าจั่งใดเพิ่นก็ได้มาพักมานอนเล่นได้เนาะครับเนาะ
เออมา อ่า แล้วนอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่นี่เปิดแอร์
อืม
ช่วงโควิดมันก็บ่ต้องอยู่ในหมู่บ้านให้มันมีความเสี่ยง
อืม อืม
อ่าเพิ่นว่า
แม่นแม่นครับ
ขออย่าใส่แมสก่อนครับ <laughs> โอ้ยบ่ไหวใจผมบ่ไหวใจมือกล้องแล้วครับ
ครับโอ้ยมื้อนี้ก็มีความสุขหลายๆมาเจอกันโดยบ่ได้นัดหมายหลายๆสาขาพี่น้องของเฮาเนาะครับเนาะ
คุณไทยข้างล่างคุณไทยข้างล่าง
พี่น้องที่มีความรักความศรัทธามีความเชื่อมั่นในอุดมการณ์เดียวกันมาหากันมาพ้อกันก็มีความสุขเด้อครับพี่น้องครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิตัดจากภาพข้างล่างนี่ไปเอ้ยข้างบนนี่ไปข้างล่างเนาะครับเนาะ
ไทย
ไป